ครับครับผมก็ตื่นเต้นครับ ก็ปีนี้เป็นปีแรกที่พวกเราได้แบบได้โชว์เขาดาวนะผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่
ครับ
support พวกเรานะผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับสิ้นปีปีนี้กับพวกเรานะครับผม
แต่ละเวทีมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
แตกต่างครับ แล้วแต่เวทีก็คือเขาก็จะดีไซน์ออกมาให้เข้ากับสถานที่ด้วย แล้วก็ให้เข้ากับบรรยากาศที่เขาอยากให้เกิดขึ้นด้วยอะไรเงี้ยในช่วงวันสิ้นปีอะไรเงี้ย เราเลยต้องทำการบ้านหลายงานเลยก็คือต้องมีการซ้อมกันหนึ่งงาน2วันก่อนงานงานนี้ก่อนงานนี้ก่อนอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าแอบแอบยุ่งยุ่งๆกันอยู่ครับใช่
ไม่เรียกได้ว่าแต่ละเวทีเนี่ยคือแตกต่างมาก อย่างเมื่อวานเป็นเวทีสี่เหลี่ยม
วันนี้มีแคทวอล์กแล้ว
วันนี้มีแคทวอล์กพรุ่งนี้เหมือนได้ข่าวว่าจะเป็นวงกลมด้วย ก็ต้องไปรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผม
คือเวทีแตกต่างไปเท่าไหร่ คือเราอยากให้ความพิเศษเข้าไปนะผมก็
เปลี่ยนผ้า
ฝาก spoil นิดนึง spoil นิดนึงว่ามาดูกันเองหน้างาน
อ่า
อย่างวันนี้นะคะอย่างวันนี้เป็นแบบแคทวอล์กอะไรเงี้ยจะได้เห็นความพิเศษยังไงบ้างคะ
ก็
ได้ ต้องรอดูดีกว่า
ครับแต่ว่าผมว่าสนุกวันนี้ผมคิดว่าทุกคนน่าจะ enjoy กับโชว์ของพวกเรา ATLAS ครับเพราะว่าจัดเต็มเลย1ชั่วโมงแบบจุก
ครับผม
เรียกได้ว่าแฟนคุ้มค่าแน่นอนที่วันนี้มารอกันตั้งแต่เช้าเลยนะ
ๆโอ้
ผมค่าครับ
ครับผมคือเราก็จะพยายาม
ใช่เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แต่เห็นแฟนๆมาร้อนแต่เช้าแล้วคืออากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนมากๆ ก็อยากให้แฟนๆดูแลตัวเองด้วยถ้าเกิดไม่ไหวก็ไปอยู่ในร่มนะครับ กินน้ำเยอะๆครับผมใช่ก็วันนี้ก็ตอนนี้ร่มแล้วก็จะไปด้วยกันยาวๆเลยนะครับผม
เย้
ใครมีแบบเรียกอะไรนะ special stage อะไรขนาดนั้นเลยไหมคะ
Special Stage นะครับ เราติดตามดูดีกว่า ว่าจะ special สำหรับใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อ่าพูดถึงงานของเราเนาะนอกจากเวทีไทยแล้วเนาะพอเปิดหลังปีใหม่ปุ๊บทั้งหมดมีคอนเสิร์ตที่
สิงคโปร์ใช่ครับผม ก็
เรียกว่าไป เขาเรียกเป็น feel เหมือนศิลปินแลกเปลี่ยนแล้วกัน
Go Inter
Go International ก็อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 2 ของ ATLAS ครับที่ได้ไปต่างประเทศแล้วก็ได้ไป perform เพราะว่าครั้งแรกเป็นที่
ที่
จีน
ที่จีนครับผมใช่
ก็สิงคโปร์เป็นประเทศที่ 2 ครับ ก็น่าจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะครับผม
แน่นอนว่าต้องพิเศษกว่าเวทีเขาดาว
ว้าว
พิเศษไหมพี่เจษ
พิเศษแน่นอนครับ รอชมเลยครับทุกคน
นี่
พูดไปแล้ว
แล้วกลับไปซ้อมก่อน
เรียกได้ว่าแฟน ATLAS เองค่ะแฟนๆจะต้องรอดูว่าเวทีนี้วันนี้จะมีอะไรที่แบบไม่เหมือนเดิมแตกต่างจาก
ใช่เราขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องหนึ่งวันไม่เหมือนเดิม
ใช่
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าจำไม่ได้ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วที่สำคัญคือเหมือนตอนนี้เพลงเราเยอะกว่าแต่ก่อนด้วย
อ่า
จำนวนเพลงเราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับการตัวเลือกเราก็จะมากขึ้นแล้วว่าจะดีไซน์โชว์เพลงนี้ยังไงอย่างนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเดิมบ้างก็ได้
ดู
ดู
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ประมาณนะครับก็อยากให้คนมารอดูหน้างานนะว่าแต่ละโชว์แต่ละที่มันแตกต่างกันยังไงหรือว่าเราจะ ร้องเพลงนี้ในช่วงไหนของงานกันบ้างนะครับผม
ถึงต้องมาดูเองไง
ใช่
ถูก
ไม่ยอมหลุด spoil ไปเลยถ้าอย่างนั้นขอนิดนึงว่าจากที่ประกาศมาว่าเอ้ยที่รู้มาว่าเรามีคอนเสิร์ตของตัวเองด้วย
อ๋อ
spoil นิดนึงได้ไหมคะ
ก็ อยากให้ทุกคนสนุกกับปีนี้ก่อนดีกว่า
เหลืออีก2 วันเหลืออีก2 วัน
ใช่อีก 2 วันเองสนุกกับปีนี้ก่อนแล้วก็พอปีใหม่เรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน
จะหมดปีแล้ว
เรา มาเริ่มต้นปีด้วยความสนุกสนานไปด้วยกัน
เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากัน
ใช่
แต่มีอยู่แล้วปีหน้ามีอยู่แล้ว
ก็อยากให้คนลองติดตามดู
มันสนุกเพราะว่ามันสนุกครับ
สนุกสนุก
มันสนุกเพราะมันจะเป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเรา
ใช่
และสนุกเพราะว่ามี
ในปีหน้า
ATLAS ครับผม
ถูก
ถูก
เรียกได้ว่าแต่ละคนแต่เขาเรียกว่าไงแต่ละคนมีไอเดียในการแบบลงไปในคอนเสิร์ต
รอติดตาม
อันนี้ไม่ตอบคืออุบไว้หรือว่ายังไม่ไปถึงไหน
โอบอันนี้โอบเลยอันนี้โอบอันนี้โอบ
โอ้ไว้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 
ไหว ไหว
ยังไม่ถึงเวลา
ใช่ก็กว่าไปถึงตรงนั้นคือเราก็จะมีหลายๆที่ให้ทุกคนได้ไปเจอพวกเรานะผมก็มาติดตามกันด้วยนะผมแล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้ทาง
ใช่
ATLAS Official เลยนะครับทุกช่องทางกำลังส่งคลิปพูดอย่างอื่นส่งมา
ใช่
ATLAS Official ทุกช่องทางเลยนะครับผมตารางงานนี้ก็คือลงทุกเดือนเลยครับก็ติดตามดูนะครับผม
ใช่
ถ้าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วกันปีนี้ทั้งปีเนาะงานเราเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเลยเรา ได้ประสบการณ์อะไรในปีนี้กันมาบ้าง
ประสบการณ์ในปีนี้เหรอครับมิออนครับ
ประสบการณ์ปีนี้
ครับผม ประสบการณ์ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ทำให้เราเติบโตมากๆนะครับผมปีแรกก็เป็นปีเริ่มต้นปีนี้ก็เป็นปีที่เราแบบ
เออ
เจออะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ทำให้เราเติบโต แล้วก็ได้ประสบการณ์หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นไปเมืองนอกครั้งแรกในของเรา แล้วก็หลาย ๆ อย่างครับผมก็ปีนี้ก็สนุกมาก ๆ ครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็คอยมาดูเราตลอดนะครับ
นอกจากที่เราได้ไปเมืองนอกครั้งแรกปีนี้เราก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปครับเรามี fan meet ครั้งแรกของเราด้วยแล้วก็
Yes.
เรารู้สึกว่าครอบครัวเราใหญ่ขึ้นครับทุกครั้งที่เราไปโชว์เราจะเห็นคนมากขึ้นมากขึ้นตลอดก็อยากขอบคุณทุกคนที่รักพวกเรามากขึ้นนะครับผมแล้วก็ปีหน้าจะเป็นไงก็อยากให้มาเจอกันอีกนะครับ
spoil ไว้เลยปีหน้าสนุกแน่นอน
ปีที่แล้วก่อนปีนี้เราบอกว่าปีหน้าเรามาจริงเราเอาจริงแล้วปีหน้าเรายังไง
มาแล้ว
มา
มาแล้วมาแล้วปีหน้ามาแล้ว
มา
เอาจริงกว่าเดิม
เอาจริงกว่าเดิมเอาแบบคาดไม่ถึงเลย
มาแบบไม่อ่อม
ไม่อ่อมไม่อ่อมไม่อ่อม
ปีหน้าจะเป็นปีที่เรียก keyword ได้ว่า energy สุดๆประมาณนี้พอ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นขอตัวแทนนะไว้พรปีใหม่แฟน
ประมาณปีใหม่
อวยพรปีใหม่แบบ energy แพท
Energy เหรอ ก็มาอีกแล้ว
Energy
2020
24ไป
24
2024 นะครับ
นี่ก็รีบจัง
<laughs> ขอให้ทุกคนไม่อ่อม ขอให้ทุกคนมี energy เยอะๆ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ ใช้เวลากับครอบครัวเยอะๆ แล้วก็ขอเป็นปีที่ดีที่สุดทุกคนเลยนะครับ
ก็สำหรับใครที่รู้สึกหมด energy ก็มาดูพวกเราตามงานได้นะครับพวกเราจะเติม energy กับทุกคนเองครับ
เพราะพวกเราไม่อ่อม
ไม่อม อะไร
โอเค
ปวดหัว
อย่าลืมกด
ไลค์
ไม่มี
อ๋อไม่มี
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
อ๋อยืนหน้ากระดาน
ข้างหลัง
Energy
เอา feel ไหนดีครับ
ไม่ออก
วิดีโอบ้างโอเคครับผม